สวัสดีครับผมชื่อสุรเชษฐ์ สารพลนะครับ มาจากจังหวัดลำปางนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ได้มารู้จักไฟ มาแบบงงๆนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับคือผมเป็นคริสเตียนเก่าแล้วก็เชื่อเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับแต่ว่าเรื่องไฟพระวิญญาณนี่ผมก็ไม่เข้าใจว่า เรื่องไฟนี่คืออะไรนะครับแต่รู้จักเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะว่ารับบัพติศมาโดยพระวิญญาณเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแล้วครับเกือบ20 ปีครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าเริ่มเรื่องไฟนี่ก็คือว่า เมื่อปี58ตุลาปีที่แล้วนะครับที่เชียงใหม่ มีพี่น้องที่ลำปางนะครับ ชวนผมไปที่งานฟื้นฟูของอาจารย์หมอ Varun นะครับผมก็ยังไม่รู้จักอาจารย์หมอว่าอาจารย์หมอคือใครนะครับ พี่น้องก็มาชวนไป เราไปงานฟื้นฟูด้วยกันที่เชียงใหม่ของหมอ Varun ผมก็ทำงงๆนะฮะแกมาชวนผมที่บ้าน วันนั้นก็เพิ่งเลิกงานมาพอดีผม รับราชการนะครับ รับราชการกับภรรยา ก็พอดีกลับมาจากงานก็พี่น้องก็ชวนไปผมก็ไป ก็โทรบอกภรรยาผมว่าเดี๋ยวจะไปงานอาจารย์หมอ Varun ที่เชียงใหม่ภรรยาผมก็ยังไม่รู้จักอาจารย์หมอนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าพอไปถึงที่งานฟื้นฟูที่เชียงใหม่ ก็ไปรับไฟนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าไฟคืออะไรคือแต่เรื่องบัพติศมาพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่ผมเข้าใจเพราะว่าผมได้รับเมื่อเกือบ20 ปีที่แล้วแล้วแต่ตอนนี้ว่า ก่อนที่จะมารับไฟเนี่ยรับบัพติศมาพระวิญญาณเราก็ชีวิตผมก็ยัง เป็นชีวิตที่แบบเป็นคริสเตียนก็เหมือนเป็นคริสเตียนในศาสนานะครับที่อาจารย์ในคำสอนอาจารย์หมอนะครับก็คือว่ารับบัพติศมาแล้วก็ถือว่าโอ้ฉันรับแล้ว ก็บางทีก็ยังไปดำเนินชีวิตเหมือนชาวโลกอยู่ ประเภทที่ว่าอย่าง รับราชการเนี่ยฮะ ก็เรียนตรงๆว่าในระบบราชการนี่ มีหลากหลายรูปแบบมาก ซึ่ง เขาซื้อตำแหน่งผมก็ซื้อ เขาอหอหมกอะไรแบบประมาณว่าแต่อย่างหนึ่งที่ผมเกลียดคือคุณพ่อสอนผมว่า อย่าไปโกงเขาอย่าไปแบบ ไปวิ่งเต้นอะไรนี่คือแต่ผมไม่โกงแต่วิ่งเต้นนี่ผมไม่เชื่อฟังพ่อผมก็ไปวิ่งอยู่ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าเราก็ยังมางงกับชีวิตเราว่า ทำไมเราเป็นคริสเตียนแต่ทำไมเรามาทำแบบนี้อยู่ เราอยากจะหลุดพ้นแต่มันก็หลุดไม่ได้สักทีครับพี่น้อง มันเหมือนอย่างกับว่าเรามาถึงแค่ศาสนา ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าพอ มางานอาจารย์หมอฟื้นฟูที่เชียงใหม่เมื่อตุลาคมปีที่แล้วนะครับ พระเจ้าก็ทำงานผ่านอาจารย์หมอผ่านคำเทศอาจารย์หมอแล้วก็อาจารย์หมอก็มาวางมือให้ครับ ซึ่ง เรื่องการล้มนี่ผมก็ตอนที่อยู่คริสตจักรผมก็เคยล้มในพระวิญญาณนะครับแต่เรื่องการหัวเราะเนี่ย ผมบอกเรียนตามตรงว่าไม่เคยนะครับ การหัวเราะหรือการไอหรือการอะไรนี่ผมไม่เคย ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าเมื่อคืนวันนั้นเนี่ย คืนวันที่อาจารย์หมอมาที่เชียงใหม่เนี่ย พระวิญญาณแตะใจผมแล้วก็ทำให้ผมหัวเราะมาตอนแรกผมก็จะกั้นเหมือนที่อาจารย์ที่เป็นพยานเมื่อกี้บอกนะฮะ ว่าอยากจะกั้นแต่มันกั้นไม่ได้ มันก็อยู่มันก็วุบออกมานะครับ ก็หัวเราะในพระวิญญาณเมาในพระวิญญาณนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าคือเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อที่ผมรับพระวิญญาณเนี่ยผมจะแค่พูดภาษาแปลกๆแค่นั้นเองพูดภาษาแปลกๆก็ พอออกจากโบสถ์ วันจันทร์ไปรับราชการไปทำงานราชการก็เป็นอีกแล้วเหมือนชาวโลกเลยครับพี่น้อง เขาไปพากันนินทาไป วิ่งเต้นไปอะไรก็ไปหมดครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าพอ หลังจากคืนวันที่กลับจากอาจารย์หมอเนี่ย ประมาณ5 ทุ่มกว่า ก็ขับรถกลับจากเชียงใหม่กลับมาที่ลำปาง ก็รู้สึกว่า มันเหมือนได้ชีวิตใหม่ครับพี่น้อง ขณะที่เราเป็นคริสเตียนแล้วมา20 กว่าปีละ ขอบคุณพระเจ้าที่ว่า พระวิญญาณก็เร้าใจนมัสการภาษาแปลกๆคืนนั้น กลับมาทั้งที่ พรุ่งนี้เช้าผมก็ต้องไปทำงานแต่คืนนั้นรู้สึกว่าไม่อยากจะนอนหลับเลย มันเหมือนแบบอิ่ม เหมือนที่เราไม่เคยเจอมาก่อนทั้งที่เราเป็นคริสเตียนมา20 กว่าปีละ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่า หลังจากนั้นพอมาทำงานได้2 วัน ก็มาเจอเหตุการณ์แบบร้ายในชีวิตที่ทำงานราชการนะครับ เหมือนพระเจ้าจะทดสอบผมนี่แหละ ว่ารับไฟมาแล้วเรา จะทนได้ไหมเมื่อเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ ก็คือว่า หัวหน้าผมเนี่ยซึ่งเป็นผอ.ผมทำงานเป็นช่างนะฮะช่างอยู่เทศบาลผอ.ก็อยู่ๆก็ งานโครงการที่ว่าโครงการของหลวงที่รัฐบาลให้ตำบลละ5 ล้านนะครับ อยู่ๆในจังหวัดลำปางเนี่ยในเขตที่ผมทำงานอยู่เนี่ย มี20 กว่าโครงการ ให้ผมมาเป็นช่างคุมงานหมดเลย ซึ่งผมดูแล้วมันไม่ยุติธรรมสำหรับผมเนาะเพราะว่าช่างนี่มีในหน่วยงานผมทีมงานผมมี10 กว่าคนเกือบ20 คนแต่อยู่ทำไมเขาเอางานมาลงให้ผมคนเดียว ผมก็ มาเล่าให้ภรรยาฟัง ภรรยาว่าไม่ได้เราอย่างนี้ไม่ยุติธรรมสำหรับเราเราจะต้องสู้ ก็สู้ไปสู้ไป ทำหนังสือชี้แจงทำอะไรว่าเราเนี่ย เรามีความสามารถแต่เราไม่สามารถที่จะเดี๋ยวทำงานให้ราชการเสียเพราะว่าคนเดียวจะไปควบคุมงานราชการตั้ง20 กว่าองค์การ ผมก็ คืนนั้นก็มาอธิษฐานกับพระเจ้าก็ร้องกับพระเจ้าว่า พระบิดาลูกจะทำยังไงนะครับ ก็บอกกับพระเจ้า เสร็จแล้วพระเจ้าก็ให้ช่องทางว่าให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ แล้วพระวิญญาณบอกยังไงรู้ไหมครับพี่น้องพระวิญญาณบอกว่า อย่ารักโลกหรือสิ่งของของโลก ถ้าผู้ใดรักโลกหรือสิ่งของของโลกเมื่อเสียชีวิตจะมีประโยชน์อะไร พระวิญญาณบอกผมอย่างนี้นะครับ ผมก็พระบิดามาบอกผมอย่างนี้หมายความว่าไงนะครับ ผมก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่า แต่ภรรยาผมเป็นคนใจร้อนนะครับอารมณ์ร้อนบอก ไม่พอใจเราทำหนังสือลาออกเลยพ่อ มันไม่ยุติธรรมสำหรับเราอย่างเงี้ยผมก็ตอนนั้นผมก็เอ๊ะ ผมรับราชการมาผมเป็นถึงหัวหน้าแผนกแล้วเนี่ย อายุผมก็ยังไม่เยอะก็อีกตั้ง10 กว่าปีผมจะเกษียณนะครับว่าถ้าผมอยู่ต่อเนี่ย ผมมีโอกาสที่จะ ถึงระดับสูงขึ้น แต่ภรรยาบอกให้ลาออกเลย ผมก็เอาออกก็ออกเลย พออีก2 วันผมไปทำยื่นหนังสือลาออกเลยนะครับพี่น้อง ซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่า มันจะเป็นการใช้อารมณ์นะครับลาออก ผมมาอธิษฐานกับพระเจ้าเอ๊ะ ตกลงเป็นอารมณ์หรือเป็นที่พระวิญญาณเรียก ผมงงตอนนั้นผมสับสนมากเลยครับ ก็ผมก็ยื่นหนังสือลาออกอาจจะเป็นตามอารมณ์ด้วยนะครับคงไม่ใช่พระวิญญาณแน่เลย แล้วปรากฏว่าพอยื่นหนังสือลาออกก็ลาออกเขาทางผู้บังคับบัญชาก็อนุมัติให้ลาออก เสร็จแล้วปุ๊บ ก็มีหนังสือผมก็ปรึกษากับน้องผมผมเป็นคนอีสานนะครับพี่น้อง ผมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ ผมก็คุยกับน้องสาวผม น้องสาวก็รับราชการเหมือนกันน้องสาวบอกว่าพี่อย่าเพิ่งลาออกอย่าเพิ่งลาออกใจเย็นๆเดี๋ยวทำใจดีไว้เดี๋ยวยังไงก็ให้ไป ยื่นใบกลับทำงานเหมือนเดิมอย่าเพิ่งไปลาออกไปยับยั้งไว้ก่อน พอตอนนี้ผมก็กลับมา ไปนอนคิดอยู่เป็นเกือบอาทิตย์เหมือนกันกลับมาก็ เชื่อตามน้องครับเพราะว่าน้องปรึกษากับพ่อบอกว่าอย่าเพิ่งลาออก ก็มายื่น ขอกลับทำงานใหม่ก็คือเขายังไม่ส่งไปผู้บังคับบัญชาสูงขึ้นก็ยังไม่อนุมัตินะครับก็ทันเวลาตอนนั้นนะครับ ก็หลังจากนั้นมาก็ กลับเข้ามาอีกก็ดูเหมือนไม่มีความสุขนะครับ ก็ ทำงานไปทำงานไปแต่พระเจ้าก็ตอบอย่างหนึ่งคือว่าความยุติธรรมน่ะ ยังมีอยู่นะครับในทางของพระเจ้านะครับ พระเจ้าทำงานในจิตใจของผู้บังคับบัญชาคนนั้นว่าไอ้งาน20กว่าโครงการน่ะ ให้มาแบ่งกันตอนนี้ คือผมได้ควบคุมงานแค่3โครงการเท่านั้นเอง ขอบคุณพระเจ้าอย่างที่หนึ่งนะครับแต่คนอื่นก็เอาแชร์ไปคนอื่นพวกที่เป็นเพื่อนทำงานด้วยกันเนี่ยที่เป็นช่างเหมือนกันเขาก็บอกโอ้ทำไมตอนแรกไอ้สุรเชษฐ์มันเอาไปตั้งเยอะแล้วทำไมมันไม่เอาไปวะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าพระเจ้ายังยุติธรรมสำหรับผมอยู่ ก็แบ่งงานกันไปควบคุมงานกันไป เสร็จแล้วปุ๊บมีอีกคืนหนึ่ง ผมก็เข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอบคุณพระเจ้าที่ว่าพระเจ้ายังยุติธรรมสำหรับลูก แล้วเสร็จแล้วปุ๊บพระวิญญาณก็บอกอีก ออกมาให้ออกมา ให้ออกมาให้มารับใช้เรานะครับ ผมก็เอ๊ะผมก็ไม่เข้าใจมันคืออะไรนะครับ ผมก็ไปตามหาช่วงนั้นผมห่างจากอาจารย์หมอนะครับ ต้องยอมรับว่าไม่ได้ฟังซีดีอาจารย์หมอเลยเพราะสารวนวุ่นวายกับ ทางรับราชการทางงานทางอะไรทั้งครอบครัวทั้งอะไร ก็ผมก็อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็กลับไปฟังซีดีอาจารย์หมออีก แล้วก็ได้รับคำหนุนใจมากตอนที่ผมจะออกนะพี่น้องตอนที่พระวิญญาณบอกผมก็บอกกับพระเจ้าว่าก็พระองค์ยุติธรรมสำหรับลูกแล้วเพราะว่า เรื่องงานก็เดี๋ยวนี้ก็ดูลงตัวแล้วก็ไม่ได้มาหนักที่ลูกคนเดียว แต่พระวิญญาณบอกว่าให้ออกอีก แล้วผมก็คุยกับพระวิญญาณว่าเอ้า ถ้าลูกออกแล้วลูกจะเอาอะไรกินนะลูกของลูกมีอีก2 คนยังเล็กๆอยู่เลยยังเรียนก็คนโตก็กำลังจะจบม.6 จะขึ้นมหาวิทยาลัย คนเล็กก็ยังอยู่ป.5 ป.6 กำลังจะขึ้นป.6 แล้วลูกจะทำยังไงเนี่ยพระบิดาบอกว่า ให้ออกมา เราจะรับรองเจ้า ตอนนั้นนะครับพี่น้องผมมีหนี้อยู่เกือบ3 ล้านเนี่ยพี่น้อง โอ้ผมขอบคุณพระเจ้าที่ว่าก็คุยกับภรรยาว่าเอ๊ะ แม่พระบิดาบอกพระวิญญาณบอกงี้แล้วเราจะทำยังไง ภรรยาผมเป็นหนุนใจว่าไปฟังอาจารย์หมอสิ ฟังอาจารย์หมอมีอยู่ตอนนึง อาจารย์หมอบอกว่า ถ้าใครรับใช้พระเจ้าเนี่ยพระเจ้าจะรับรองนะ อาจารย์หมอเนี่ย ขอกับพระเจ้าว่าหนี้บ้านเนี่ย ที่ว่าต้องผ่อนบ้านผ่อนอะไรที่ซีแอตเทิลนะครับ10 ปีถึงจะหมด แต่พระเจ้าช่วยอาจารย์หมอภายใน3 ปีถึง4 ปี อาจารย์หมอขอกับพระเจ้าว่า3 ถึง 4 ปีให้หมดเพราะว่าไหนๆจะรับใช้พระเจ้าก็ไม่อยากมีหนี้สินนะพี่น้อง ก็ขอบคุณพระเจ้าพอหลังจากฟังซีดีอาจารย์หมอปุ๊บผมก็เกิดความเชื่อขึ้น เกิดความเชื่อเริ่มมั่นใจขึ้นแล้วก็พอดีได้ไปคริสตจักรที่เชียงใหม่ ของ Pastor โอครับ ก็ไปเจอพี่น้องอยู่ครอบครัวหนึ่งมาหนุนใจ บอกว่าเนี่ยตั้งแต่มาอยู่ในไฟเนี่ย มาอยู่ในไฟพระเจ้าช่วยจากที่ครอบครัวทะเลาะกันสามีก็มาคืนดีกัน หนี้สินก็หมด ผม พระเจ้าอันนี้คือคำตอบของลูกใช่ไหมเนี่ยผมก็บอกกับพระเจ้านะครับพี่น้องผมก็ถามกับพระเจ้า หลังจากนั้นทำให้ผมมั่นใจขึ้นว่าพระเจ้าต้องรับรองครอบครัวเราแน่ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าหลังจากนั้นมาผมก็ คุยกับพระวิญญาณ แล้วก็มีวันหนึ่งผมก็มายื่นใบลาออกเลยพี่น้องเดือนธันวารู้สึกจะก่อนคริสต์มาสนะครับ ผมยื่นใบลาออกเลย เพราะว่าพระวิญญาณเร้าใจผมมาบอกให้มารับใช้เรา ซึ่งตอนที่ผมจะออกมารับใช้เนี่ย ก็ มีผู้รับใช้บอกว่าโอ้ยไปรับใช้พระเจ้าเนี่ยไม่ได้หรอกเพราะเราใครที่ไม่มีของประทานไม่มีอะไรไม่ได้ ผมก็บอกกับพระเจ้าว่าลูกออกมาลูกไม่ได้อยากจะมีตำแหน่ง ไม่ได้อยากเป็นศิษยาภิบาลไม่ได้อยากเป็นอาจารย์หรือเป็นอะไร แต่ลูกอยากมารับใช้พระองค์เพราะว่าพระองค์เรียกลูก แล้วลูกก็เชื่อว่าพระองค์เนี่ยเลี้ยงดูครอบครัวลูก ผมก็บอกกับพระวิญญาณอย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าก็ออกมาปุ๊บพระวิญญาณก็บอกว่าให้ออกมาให้มาอยู่ในไฟ ผมออกมาปุ๊บ อีกแค่2 เดือนภรรยาผมก็ออกมาอีก รับราชการทั้งคู่นะครับออก มาปุ๊บ ตอนแรกเราก็เคว้งคว้างเราจะทำไงเพราะว่าเงินเก่าก็เริ่มจะร่อยหรอแล้วพี่น้อง แล้วผมก็ไปฟัง อาจารย์ที่อยู่ยโสธรนะครับ ไม่ทราบว่าอาจารย์มาหรือเปล่า ขอบคุณพระเจ้าฟังคำพยานของอาจารย์ครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าพระเจ้าก็เร้าใจอีก พระเจ้าว่าเราจะเลี้ยงดูเจ้าเราจะเลี้ยงดูเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้อง พระเจ้าเป็นจริงครับ หลังจากนั้นผมก็กลับไปบ้านบ้านผมอยู่ศรีสะเกษผมก็ไปบอกพ่อก่อนที่ผมจะไปคุยกับพ่อนะพี่น้อง พ่อผมคือพ่อผมอยู่ในศาสนาที่คนไทยนับถือเนี่ยนะครับ ก็ คือพื้นฐานเดิมผมก็อยู่ในศาสนานั่นแหละ แต่ตอนนี้ว่าพอผมมาคบกับภรรยาผมก็ได้มาอยู่ในทางของพระเจ้านะครับ ปรากฏว่า บอกพ่อพ่อก็ไม่ยอมท่าเดียวพ่อก็ด่าผมนะครับ เพราะว่าพ่อผมรับราชการมาก่อนก็บอก เองออกมาทำไมแล้วเองจะเอาอะไรกินอะไรเงี้ยพี่น้อง ก็ขอบคุณพระเจ้าผมก็บอกพ่อว่าผมอยากทำธุรกิจแล้วก็อยาก เลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็ทำธุรกิจด้วยอยากมีอิสระ รับราชการก็ดีแต่มันไม่มีอิสระผมก็บอกพ่ออย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าผมก็ไปอธิษฐาน พระเจ้าพี่น้องไม่กี่วันครับขอบคุณพระเจ้า น้องส่งคำตอบมาว่า พี่ ไม่ต้องกลัวละ เรื่องที่จะไม่มีอะไรกินหนี้สินเนี่ย พ่อบอกว่าเดี๋ยวพ่อจะ ยกมรดกที่เขาจะเก็บไว้ตอนตายอ่ะ จะมาแบ่งให้เขาจะยกให้ พี่ไม่ต้องห่วงละ เรื่องครอบครัวพี่ยังไม่มีอะไรกินไม่ต้องห่วงหนี้สินก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้อง พระเจ้าทำงานผ่านทางผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้า มาให้แก่ครอบครัวเราพี่น้องขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ หลังจากนั้น อันนี้คือยกให้นะครับแต่ไม่ใช่อยู่ๆว่า จะเอาเงินมาให้เป็นหลายๆล้านไม่ใช่นะครับอันนี้ก็ปัญหาอีก พ่อยกทรัพย์สมบัติให้ แต่ตอนนี้ว่าทรัพย์สมบัติมันไม่ใช่เป็นเงินนะพี่น้องมันเป็นที่นาพี่น้อง พ่อผมคนอีสานจะมีที่นาเนาะ เป็นที่นาผมจะทำไงกับที่นาผืนนี้ ก็ขอบคุณพระเจ้าก็ว่าผมก็อธิษฐานพระเจ้าอีกลูกต้องการเงินนะพระเจ้าลูกไม่ได้ต้องการที่นี้ ขอพระองค์ช่วยลูกด้วยเพื่อที่ลูกจะมีเงินมาเลี้ยงครอบครัว แล้วก็มาทำงานของพระองค์ เพราะการทำงานของพระเจ้าก็ต้องใช้เงินพี่น้อง ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่า ผมก็พระวิญญาณก็บอกว่าให้ไปหาคนนี้สิ ไปหาคนนี้ ซึ่งเป็นพ่อซึ่งเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยที่เรียนอยู่ที่อีสานเนี่ยตั้งแต่เรียนตอนเด็กวัยรุ่นละให้ไปหานายคนนี้เดี๋ยวนายคนนี้จะช่วยเจ้า ผมก็โทรไม่ได้คุยกับเพื่อนคนนี้นานมากพี่น้องตั้งแต่อายุ10กว่าจนผมอายุ40กว่าผมก็โทรไปหาเขา ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่า เอ็งมาเลยเอ็งถ่ายโฉนดถ่ายอะไรมาเลยเดี๋ยวเราจะช่วยเอ็งเราจำได้ เดี๋ยวเรารู้จักคนเยอะเราจะไปประกาศขายให้เนี่ย ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องเขาก็ไปหา ปรากฏว่าเขาก็ไปคุยกับพ่อของเขาพ่อของเขาเป็นผู้จัดการ อดีตผู้จัดการธนาคารที่ศรีสะเกษนะครับ พ่อเขาก็ รับปากจะดูแลให้เขาเป็นนายหน้าครับ ขอบคุณพระเจ้าติดต่อกันไปติดต่อกันมาไม่กี่วันก็ พระเจ้าก็ตอบผมพี่น้อง คืนก่อนที่จะตอบผมก็กระวนกระวายที่เขานัด พอดีวันนั้น pastor มาจากกรุงเทพนะฮะ pastor โน้ตนะครับมาจากกรุงเทพมีงานฟื้นฟู ผมก็กระวนกระวายภรรยาผมบอกว่าพ่ออย่าเพิ่งไปเลยที่บ้านน่ะอย่าเพิ่งไป ให้ไปงานของพระเจ้าก่อนเดี๋ยวพระเจ้าจะเลี้ยงดูนะเดี๋ยวพระเจ้าจะตอบ ผมก็ขอบคุณพระเจ้าคืนนั้นผมก็ขับรถไปเชียงใหม่พี่น้อง ขับรถไปเชียงใหม่ ไปงานฟื้นฟูที่คริสตจักรที่เชียงใหม่นะครับ พระวิญญาณก็ วางมือผ่านทางผู้รับใช้พระเจ้า วางมือผมแล้วก็บอกว่าจงวางใจในเรา จงวางใจในเรา ขอบคุณพระเจ้าผมก็ให้พระวิญญาณผ่าตัดผมเลยพี่น้อง ผ่าตัดหมดเลย จงวางใจในเราขอบคุณพระเจ้าพี่น้องเพราะหลังจาก ผมออกจากคริสตจักรผมขับรถ ก็ไลน์ผมไม่ได้เปิดอ่านไลน์โทรศัพท์เพราะว่าผมปิดหมด นายหน้าคนนั้นตอบมาทางไลน์ตั้งแต่ตอนที่ผมจะได้รับการวางมือแล้วบอกว่าเขานัดกันวันนี้ให้มาทำสัญญากันขายได้แล้วนี่ โอ้พี่น้องขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้ามากครับแล้วจะนัดกันเดือนหน้าเนี่ยพี่น้องพระเจ้าจะปลดปล่อยหนี้สินผมหมดแล้ว เอเมนขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยา ครับขอบคุณพระเจ้าครับ